ดูความคิดชูวิทย์ อ้างศรีสุวรรณใช้กระดาษ สื่อ ร้องเรียนคือความรุนแรง ดูความคิดชูวิทย์ อ้างศรีสุวรรณใช้กระดาษ สื่อ ร้องเรียนคือความรุนแรง ชูวิทย์ชี้ความรุนแรงมีหลายรูปแบบ สีใช้กระดาษและสื่อเล่นงานคนอื่นก็คือความรุนแรงอย่างหนึ่ง นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความว่าความรุนแรง คนดีของอีกคนอาจเป็นคนเลวของอีกคนก็ได้ คนดีมักถูกยกย่องจากฝั่งเดียวกันเอง ส่วนอีกฝั่งมักมองเป็นคนเลว เป็นเรื่องปกติทางการเมือง ความรุนแรงทางการเมืองมีหลายระดับ ด่ากันในสภาจนชกกันก็มี ผู้นำม็อบปลุกระดม จนคนฟังของขึ้นไปปิดโน่นพังนี่ ก่อความเดือดร้อนให้บ้านเมือง นี่ก็ถือเป็นความรุนแรงรูปแบบหนึ่งเช่นกัน ตอนนั้นชื่นชมบอกเป็นคนดี ตอนนี้กลายเป็นคนเลวไปซะแล้ว ส่วนคนเลวสักพักเต้นกลับกลายเป็นคนดี เพราะมีชาวบ้านเลือกเข้าสภาเป็นผู้ทรงเกียรติ จึงหาคำจำกัดความว่าคนดีในทางการเมืองยาก นายชูวิทย์กล่าวว่าคุณศรีเป็นนักร้องที่เรื่องฝั่งตรงข้ามอยู่เป็นประจำ จึงมีคนอดรนทนไม่ไหว อย่างที่ผมภาคขอบสนามมวยตู้ บางคนเขาดราม่าบอกว่าไปสนับสนุนความรุนแรง จึงขอทำความเข้าใจว่าความรุนแรงมีหลายประเภท ทั้งคำพูด การกระทำ บางครั้งเรียกว่าบันดาลโทสะ พูดจากวนาอารมณ์ท้าทาย ไม่ให้เกียรติก็ถือว่าปลุกอารมณ์ทางวาจาให้เกิดความรุนแรง นายชูวิทย์ระบุ อย่างกระผมก็เคยสอกพิฆาตกลางห้องส่งรายการทีวีมาแล้ว หลังถูกกวนอารมณ์ ชวนทะเลาะมากกว่าชวนสัมภาษณ์ เลยใส่ศอกเข้าให้เพราะคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ อันนี้ผมก็ผิด ยอมรับว่าบันดาลโทสะ แต่ใช่ว่าจู่ๆไปใช้ความรุนแรงเสียที่ไหน มันต้องถูกยั่วยุ ส่วนการถือเอกสารร้องออกสื่อไปทั่ว โหมกระหน่ำนำเสนอข่าวว่าเขาเป็นคนเลว โดยไม่รู้ว่าท้ายสุดเขาทำผิดจริง หรือเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์ แบบนี้ก็เป็นความรุนแรงอีกรูปแบบหนึ่ง ทำลายชีวิตคนโดยเอากระดาษและสื่อเป็นอาวุธ ใช้กฎหมายรังแก สร้างความรุนแรงต่อชีวิตคนอื่น เขาว่าคนชกแกคงทนไม่ไหว เพราะแม้คุณศรีไม่ได้ใช้ความรุนแรงทางเชิงมวย แต่แกก็แรงไม่เบาเรื่องบู๊ล้างผลาญ เรื่องบู๊ล้างผลาญยื่นร้องไม่ยั้งแทบทุกเรื่องเหมือนกัน ดังนั้นเข้าทำนองขิงก็ราข่าก็แรง ของแรงด้วยกันทั้งคู่ นี่ผมพูดจากใจไปสนับสนุนของพรรค์นี้ มันห้ามได้ที่ไหน ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คนชกก็ใช่อายุน้อยๆ ใครจะไปกล่อม หรือสั่งสอนให้แกทำได้ ผมไม่ได้ไปยุยงส่งเสริมให้ทำหรือเห็นด้วย เพราะคนทำแกก็ผิด นักข่าวมาสัมภาษณ์ผมก็ยังตอบไม่รู้ไม่รู้ แถมยังถามกลับด้วยว่า แล้วชาวบ้านชอบไหมล่ะ อย่าไปคิดว่าผมสะใจนะครับ คิดแบบนั้นบาปกรรมตายชัก สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน